สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องท้องถิ่นไทยนะคะ สวัสดีวันที่อากาศหนาวเย็น หนาวเย็นมากอีสานนี่น่าจะที่สิบ อะไรสิบสี่ถึงสิบเก้าองศานะคะ วันนี้ก็เลย เนี่ยมาคุยกันหน่อย คือเรื่องของการจัดหาพัสดุนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันควบคุมโรคโควิดของพวกเรานี้น่าจะยังไม่ชัดเจนหรือว่ายังไงรวมทั้งวิธีการเบิกจ่ายงบประมาณว่าเราตั้งจ่ายยังไงอะไรยังไงเงี้ยนะคะ ว่าสามารถช่วยเหลือประชาชนได้หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการช่วยเหลือโควิดนิดนึงนะคะ เราจะเริ่มต้นจากตัวระเบียบไหน เราต้องเริ่มต้นจากตัวระเบียบเรื่องของระเบียบช่วยเหลือประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ฉบับที่สองปีหกหนึ่งนั่น ทีนี้ไอ้เรื่องของการที่เราจะซื้อยาซื้อเวชภัณฑ์หรือเกี่ยวกับการช่วยเหลือป้องกันโรคระบาดเขาเรียกว่าโรคระบาดเนาะโรคติดต่อเนี่ยโรคระบาดนี่แหละค่ะนะคะตัวนี้นะคะมันจะอยู่ปรากฏในตัวระเบียบข้อ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และก็ สิบห้า ของตัวระเบียบช่วยเหลือประชาชน นอกจากนั้นการตั้งงบประมาณในการช่วยเหลือก็จะอยู่ในระเบียบข้อที่ สิบเจ็ด นะคะเพราะฉะนั้น ตุฝากให้ทุกคนนะคะท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการโครงการนี้หรือดำเนินการจัดหาพัสดุเนี่ยให้ช่วยไปดูที่ตัวระเบียบช่วยเหลือประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมตามที่ตู่บอกจำนวนข้อตั้งแต่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด ไอ้ไม่ใช่ สิบหก เว้นไว้นะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และก็ สิบเจ็ด ไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถเบิกจ่ายอะไรได้บ้างในตัวระเบียบข้อ สิบห้า นั้นจะกำหนดให้พวกเราสามารถซื้อวัสดุอุปกรณ์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเป็นทั้งยาเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาอ่าพวกเครื่องอุปกรณ์ป้องกันไม่ว่าจะเป็นแมสอย่างเงี้ยนะคะอ่าพวกยาต่างๆพวกจงพวกเจลหรือว่าอ่าวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการป้องกันโรคถุงน่องรองเท้าอ่ะเครื่องชุดอ่าชุด พี พี โอ พี พี อี ลักษณะเนี้ยของพวกเรานะให้พวกเราไปดูที่ตัวระเบียบนั้นสำคัญอ่านะคะต้องควรที่จะตั้งจ่ายไว้ในโครงการนั่นก็คือต้องมีในแผนพัฒนาแล้วก็ปรากฏในอะไรคะปรากฏในข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติมีการเขียนโครงการหรือมีแผนงานที่ชัดเจนตามระเบียบข้อ สิบเจ็ด กำหนดไว้อันนี้ถูกเป็นห่วงจริงแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะมาเข้าสู่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างแล้วเมื่อเช้าพี่ปลัดทางฝั่งภาคกลางนะคะท่านก็โทรมาถามว่าเฮ้ยน้องตู่มันยังไม่มีความชัดเจนพี่ขอถามเพิ่มเติมนิดนึงเพราะฉะนั้นตู่ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมตรงจุดนี้นะคะว่าในขั้นตอนกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเอาเฉพาะของท้องถิ่นของพวกเรานะคะเอาแบบเอาแบบเน้นๆเลยที่พวกเราป้องกันนะคะหน่วยตรวจสอบเล่นงานพวกเราได้เลยเนี่ยนะคะให้เราไปอ้างหนังสือสั่งการวหนึ่งหนึ่งห้าของกรมบัญชีกลางในการดำเนินการจัดหาพัสดุในตัวนี้นะคะ อ่าในหนังสือตัวนี้สั่งการตัวนี้จะกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานของรัฐนะคะซึ่งรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องท้องถิ่นนั่นนะคะให้ใช้วิธีการจัดซื้อจ้างโดยยกเว้นอ่ากฎกระทรวงนะคะกฎกระทรวงในการจำกัดวงเงินนั่นคือวงเงินไม่เกิน ห้าแสนนั่นนะคะสามารถดำเนินการได้และก็ให้ยกเว้นตัวระเบียบนะคะให้ไปใช้ระเบียบในการดำเนินการนะคะในการจัดหาวัสดุเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาวัสดุอุปกรณ์ป้องกันควบคุมอ่าโรคโรคโควิดเนี่ยนะคะให้ใช้วิธีการจัดซื้อจ้างตามระเบียบข้อ เจ็ดสิบเก้า วรรคสองกำหนดไว้นะคะทีนี้จะอธิบายชัดเจนว่าวิธีการที่เราจะดำเนินการให้มันชัดเจนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยในระเบียบข้อ เจ็ดสิบเก้า วรรคสองเนี่ยกำหนดไว้ว่านะคะให้ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่คือเจ้าหน้าที่พัสดุหรือผู้รับผิดชอบหรือผู้ที่รับมอบหมายนะคะดำเนินการจัดหาพัสดุไปก่อนแล้วรายงานไปยังท่านนายกภายหลังนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนจริงๆอะตุกบอกว่าให้แนะนำว่าให้แต่งตั้งผู้ที่รับมอบหมายนั่นดีกว่านะคะจะมีความรู้ความชำนาญว่าเขาต้องการจัดหาพัสดุเวชภัณฑ์ยาหน้ากากอนามัยหรือว่าเจลแมสอะไรของเขาได้ต่างๆนะคะอ่าเขาต้องการอะไรยังไงบ้างให้เขาดำเนินการจัดหาไปก่อนโดยให้ท่านนายกออกคำสั่งนิดนึงเพิ่มเติมสำทับเข้ามาว่าแต่งตั้งนางสาววราภรณ์ แสงชานักจัดการงานทั่วไปนะคะให้เป็นผู้ จัดหาพัสดุเพื่อป้องกันควบคุมโรคโควิดนะคะหลังจากนั้นก็ไปดำเนินการจัดหาค่ะคนนั้นก็ไปดำเนินการจัดหาวราภรณ์ก็จะไปดำเนินการจัดหานะคะจัดหาเสร็จวราภรณ์ก็จะมาบันทึกค่ะบันทึกว่าตามคำสั่งเลขที่จุดๆของอบตอย่างเงี้ยนะคะได้มอบหมายให้ข้าพเจ้านางสาววราภรณ์ แสงชาตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปดำเนินการจัดหาพัสดุเกี่ยวกับการควบคุมป้องกันโรคโควิดนะข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดหาซึ่งประกอบไปด้วยแมสเจลหน้ากากอนามัยหรือว่าอะไรของพวกเรานี่ก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงค่ะ พร้อมนี้ข้าพเจ้าได้แนบหลักฐานมาไม่ว่าจะเป็นบิลเงินสดหรือใบส่งของลักษณะเนี้ย ทำบันทึกขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็รายงานไปยังท่านนายกนะท่านนายกก็จะมีความเห็นชอบกรณีนี้ไม่ต้องไปแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับหรือไม่ต้องมีผู้ตรวจรับพัสดุนะท่านนายกเห็นชอบเสร็จก็ถือว่ารายงานนั้นนะคะเป็นการตรวจรับพัสดุโดยอนุโลมแล้วใช้บันทึกตัวนี้นะคะส่งไปที่ยังการเงินการเงินก็จะดำเนินการเบิกจ่ายตามระเบียบการเงินของพวกเราต่อไปอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนในการดำเนินการจัดหา พัสดุเกี่ยวกับการป้องกันควบคุมโรคโควิดยาหรือเวชภัณฑ์ลักษณะนี้ถุงน่องรองเท้าหน้ากงหน้ากากทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งการตั้งงบประมาณในการเบิกจ่ายและระเบียบในการใช้เบิกจ่ายเน้นย้ำนะคะให้ใช้ระเบียบช่วยเหลือประชาชนของพวกเราปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นขอบคุณและสวัสดีหวังว่าทุกคนนะคะคงมีความปลอดภัยจากโควิดนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ